สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม เราอยู่ในรายการสิแก้วขวัญ คำสอนกับเพื่อนหนูชื่อว่าอะไรเพื่อน ชื่ออะไรเพื่อน แก้มเนาะแก้มแก้มแก้ม ไปกันเลยเล่นฟรีไฟไป go เดี๋ยวจะโชว์ความกากให้ดู อ่ะโอเค รอด้วย โหวิ่งก็เร็วเร็ว ซึ่ง ไม่ได้ ฉันไปไม่ได้เวน อู้ ไม่ไหวแล้ววิ่งแก ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เฮลนี่แหละโชว์ความกากที่แท้จริง ฮะ ดูอยู่กดไลค์ให้แป๊บ <laughs> โหมันแน่นอนมันแน่มันแน่ <laughs> ไม่รอดแน่เลยแก้มเชื่อดิไม่รอดแน่เลย แต่ยังไงก็มีเพื่อนมาช่วย แล้วเพื่อนก็จัดการมันแล้วก็มีระเบิดแล้วก็ชนะจบ <laughs> มาอีกตาหนึ่ง ซึ่งมันไม่ขึ้นหน้าอะไรเลย โอ๊ยแป๊บแบตหมด แบตจะหมดอยู่แล้ว ก็ได้ก็ได้ ไป go เดิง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  อ่ะย่อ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 บ้าโคซ้ายย่อ เอาคนเหรอ ขึ้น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  ขึ้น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 เลยขึ้นเลย หนึ่ง โอ้ย โอ้ยหิวแป๊บ ก็ดิของเราเป็นตัวก้า ฉันยังไม่ได้วิ่งเลย ร้อนมากขอบอกน่าร้อนแหละ เดี๋ยวจะง่ายขนาดนี้ ตกเลย เด็กอายคนเดียวไหมเนี่ยฉันอายคนดูไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย คราวนี้ก็มีคนมาละท่านผู้ชมและตอนนี้เขาก็ต้องตายแล้ว ระวังมั่งเวน เดี๋ยวดูทางนี้ให้ อะไรอ่ะของอ๋อขอดูหน่อยได้พยาบาล เอามาทำไม เว้ยอะไรหรอ จากการทางนู้นไง เองฉันคิดว่ารีบออกจากตรงนี้เหอะมันเหมือนว่าวงล้อมันเริ่ม ปีกแล้วนะแก วิ่งวิ่งเลย อะไรหรอ ขึ้นเหรอขึ้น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  ขึ้นดิขึ้นอยู่โอ๊ยเจ็บ โอ้โหโอ้โหไอ ตายแน่ตายเลยชีวิตตายแน่ ในสุดก็ชนะแล้วเย่ตาหนึ่ง วงล้อปีบพอดี มาแล้ว คราวนี้ฉันจะใช้ปืนยังไงดีวะเนี่ย เหลืออีกตาหนึ่งแล้วเราจะบอกลาท่านผู้ชมแล้วตาหนึ่งแล้วก็บอกลาแล้วแบตจะหมดอยู่แล้ว เอาเห็ดมาจะกิน เหลืออีกแต้มเดียวเราก็ชนะแล้ว ชนะอะไรของเราเหรอ ฮะ โอเค ฉันเห็นแล้วเห็นมันแล้วเห็นเหมือนแขนอะแขนมัน จ้า เฮ้ยชีชีโอจีโอจีฉันกลัวฉันกลัว ตอนนี้กำลังย่องค่ะ แล้วร้องว่า อะไรหรอเจอแล้วหรออย่า อย่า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  เนี่ยทำอะไรอ่ะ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 เฮ้ยช่วยอยู่โอ๊ย ไม่รอดแน่เลย เพื่อนไปหนีไปหนีไปเพื่อนเอาชนะเฉย โอเคก็ขอเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย อ้าวเหรอยังเหรอยังเหรอ โอเคเอาอีกเหรอเดี๋ยวแบตหนูจะหมดอยู่แล้วนะแก อัดอยู่ นั้นเดี๋ยวทำ EP 2ไหมภาค2ไหม นั้นแค่นี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายดิ ใช่ บ๊ายบาย